โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft กันนะครับ แล้วผมสัญญาว่า จะทำคลิป Minecraft ออกมาเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมีคอนเทนต์ที่ ง่ายๆครับ มันจะได้ยอดวิวดีด้วย โอเคมาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า รอโหลดสักแป๊บนึง โอเคนะ มาแล้ว พื้นที่ก็ดีอยู่นะครับ มาถึงก็เจอฐานก็ถือว่าดีเลยครับ เกิดมาในโลกที่ดีเลย โอ้ ถ้ามันกระตุกโหขออภัยด้วยนะ ผมเล่นในโทรศัพท์ ถ้าเล่นในคอมอาจจะดีกว่านี้นะ โอเคเรา แน่นอนครับ เล่น Minecraft อย่างแรกต้องตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวเรา ตัดไม้กันไปเรื่อยๆ เพราะเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไม้เป็นอย่างมาก โอ้แหลกแหลกมันแหลกมันแหลก ผมมา Minecraft ที่มาเล่น Minecraft นี่ไม่ใช่หรอกมันมีคอนเทนต์ อีกเพียบเลยเช่น ตีรังผึ้งแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไป ผมว่ามันจะไม่ตาม มันตามอยู่อะ ก็ผมเจอถ้ำแล้วโอเคผมรู้แล้วจะสร้างบ้านไหน มันตามอยู่ไหม เฮ้ยยังตามอยู่ ตามอีกวะเฮ้ยตามว่ะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอหนีผึ้งก่อน โอเคมันไม่ตามละโอเคมา ครับก่อนเลย ผมเล่น Minecraft ทีไรนี่ผมต้อง ทำอย่างนี้ไว้ก่อนเลยครับ นี่จำเป็น นี่ก็จำเป็น โอเค ผมลืม pickaxe ด้วยว่ะ โอเค มาเรามาพร้อมสร้างบ้าน เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านใต้ดินก่อนแล้วก็ ไม่ต้องใต้ดินหรอกเนี่ยสร้างในนี้แหละ โอเค เราก็จะหาเหมืองใต้บ้านของเราเลย โอ้ มาแดกขออภัยด้วยนะครับ ชึบ อะชึบ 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 ชึบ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  โอเค ต้องขยายบ้านกันหน่อยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละหาเหมืองไปเลย ไปหา เดี๋ยวแป๊บลืมไปว่า ไม่มีฐานนี่หว่าเดี๋ยวจะทำท็อตเนี่ยวะ โอ้โห ไปหาไม้ก่อนไปหาต่อ เอาตรงนั้นผมอยากทำคลิปตั้งหลายรอบแล้วแต่ว่ากลัวทำออกมาได้ไม่สนุก ผมก็เลย ขอเป็น Minecraft ก่อนแล้วกันนะ มันจะมีอะไรบ้าง โอ้โหแหลกแหลก กลัวเจอกลัวเจอ จ้าเอ๋พี่ผมไปแล้วจ้า ซอมบี้ออกมา ตอนนี้มีอะไรบ้าง น่าจะมีลาวา โอ้ยอะไรยิงอะไรยิงอ๋อไม่ใช่โอ้โหตกใจหมด เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ ไม่บ้านผมอยู่ไหนนะ เฮ้ยเดี๋ยว บ้านผมอยู่ไหน เดี๋ยวแล้วผมมาไงเนี่ย ผมลงมาขนาดนี้เลยเนี่ย หรือว่าผมผิดวะ ผมน่าจะมาทางผิดนะ เรียบร้อยหลง แล้ว หลงแล้ว เรียบร้อยผมหลง ผมหลงละ ป่าตอนนี้เรา ก็ต้องมีอยู่แค่อย่างเดียวคือบ้านใต้ดิน ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดี ตอนนี้หิว ต้องมีทางขึ้นด้วยไม่งั้นขึ้นไม่ได้โอเคได้บ้านแล้ว แล้วก็ตัดไม้กันก่อน ที่ตัดไม้นี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพื่อที่จะต้อง ทำฐานนะครับทำฐาน โอ้โห ฮึบฮึบโอเค ฮึบฮึบ โอ้โหต้องการ ไหนๆก็จะขุดลงไปละ ขึ้นขุดลงไปเลยนะไหนๆก็จะลงไปละ ตอนนี้เราก็ต้องหาถ่านนะ เพื่อที่จะ เอาไปจุด ไม่ให้มันบ้านมันมืดจนเกินไป ไม่ให้มันเกิดซอมบี้นั่นแหละ เอาง่ายๆ โอเค ตอนนี้ โอเค ได้แล้วหนึ่ง โอ้ย โอ้ย โอเค อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง โอเค เผา รอ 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 รอก่อน รอก่อน โอเค ได้ถ่าน เอ้า โอเค โอเค จุดทอดไว้ก่อน เผื่อมืด ตอนนี้เราต้องหาเหล็ก หาเหล็กแล้วก็ หาถ่าน นี่คืออะไร มืดๆ ออกกาเวล เนี่ย มีพลั่ว เนี่ย คิดไม่ผิดจริงๆ เอาพลั่วมาเนี่ย จะขุดไปเรื่อยๆนะ ถ้าคลิปมันแบบ เงียบๆหน่อย ขอไปด้วยนะมา เราขึ้น โอ้โห ตอนนี้หิวมากครับ แป๊บนึงนะ โอเคได้ เอาไปก่อน นั่นแน่ ขอหน่อยลั่น โอเค เฮ้ย เจอแกะ เอาแกะก่อน เราต้องการแกะเป็นอย่างมาก ขน โอ้โห โอ้ตอนนี้แบบกระตุกมากเลยนะครับ อ้าว อ้าว แล้วบ้านหาย อ้าว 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 บ้านหาย อ้าว เอาบ้านหาย เอาบ้านหาย อ๋อ อ๋อ บ้านอยู่นู่น บ้านอยู่นู่น อีตาบอด ตาบอดอีกแล้ว ใช่ไหม จัดไปย่างก่อน โอเค ตัดเลย ปิ้ง โอเค ได้ละหนึ่งชิ้น โอเค โอเคมา เรามาต่อกันเลยดีกว่า ต้องเจอแล้วไหม ลงมาขนาดนี้ละ ถ้ายังไม่เจอฐานไม่รู้จะว่าไงละ คือผมเป็นคนดวงไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าคลิปมันน่าเบื่อเดี๋ยวผมจะใส่เพลงเติมเข้าไปนะครับ เพราะว่า ผมไม่อยากให้คลิปมันน่าเบื่อเกินไปครับ โอเคมา เราก็ขึ้นไป ทำ pickaxe โอ้โห ไม้ไม่มี ไม้ขาดแคลนเหลือเกิน ที่นี่นี่อุดมสมบูรณ์ดี เท่ปะ ถ้าผมมีงบเยอะกว่านี้ เอาง่ายๆนะถ้าผมแบบ ถ้าคนดูแบบกดติดตามอะไรอย่างเงี้ย พอผมมีงบปุ๊บผมอาจจะทำคลิปออกมาได้ดีกว่าเดิม เพราะว่ามัน คืออะไรมันไม่มีกำลังใจอ่ะ ไม่มีกำลังใจทำคลิปเนี่ย คนดูไม่กดติดตามกันอ่ะ คนดูช่วยกดติดตามกันหน่อยนะ ผมเห็นนะว่า คนดูคลิปผมแล้วไม่กดติดตาม ดูคลิปผมแล้วก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ ผมมีเหตุผลนะว่าทำไมถึงไม่ทำ YouTube ต่อ เพราะว่ามันไอ้นี่ อีกอย่างคือ ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแล้วไม่พอแล้วคือมันไม่มีคนดูไง มันมีก็จริงแต่ว่า คนดูมันน้อยอ่ะ แล้ว เราไม่ค่อยมีกำลังใจไง ตอนนี้ผมก็จะ พยายามทำ YouTube ไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีคนดูอะนะ ผมจะพยายามทำ YouTube ต่อ ทำต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เจอฐานแล้ว อุ้ย เจอเยอะนะเนี่ย กี่ก้อนแล้วเนี่ย 20 21ละ เฮ้ย 22 24 24 ก้อน สวยเลย หวานหมู เฮ้ย เจออะไร ปุ๊บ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  โอเค ไม่มีละ ป่าไปต่อ ฮึบ ฮึบ บล็อกแล้ววะ มองไม่เห็น ขึ้นไปก่อนละกัน โห ตอนนี้เลือดยังไอ้นี่เลยอะ เลือดยังน้อยอยู่เลย ฮึบ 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 ครับ ทอดไปก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค มา พร้อมละ ขุดไปลึกที่สุดเลย ไหนๆก็เป็นคืนแรกแล้ว มา ผมเจอเหล็กปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเลย เพราะตอนนี้ต้องการเหล็ก ปึ๊บ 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 เฮ้ย มันจะไม่เจอเหล็กจริงๆเหรอเนี่ย ปึ๊บ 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 pickaxe หินนี่ใช้แล้วคุ้มอ่ะ ถ้าคนดูแบบอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะครับ นอกเหนือจาก Minecraft อะเนาะ เพราะผมไม่อยากให้มันเล่นเกมเดียวจนแบบคนดูน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมเดียวคนดูอาจจะเบื่อก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ไม่เจอ งั้นเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า เพราะไม่งั้น โอ้โห ทุบเป็นชาติอะไม่น่าเจอ เดี๋ยวผมอาจจะมีเล่นหลังไมค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวแบบ กลัวแบบ เล่นเล่นไปเล่นมา กลัวแบบคนดูเบื่ออะไรเงี้ย อ้าว แล้วมืดพอดี งั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนกลางคืนกันเลยดีกว่า ตอนนี้มันไม่มืดสักทีในตอนนี้มันยังไม่เช้าสักทีอ่ะคนดู โอ้โห แล้วเพียบเลย เพียบเลย งั้นก็ แตกหนึ่ง ผมลงโลด ลงละ ไปแล้วจ้า แล้วคุณเหมืองกันต่อดีกว่า ไม่งั้น ตายแน่ ไม่มีกล่องซะด้วย ทุบก่อน ขยายพื้นที่สักนิดนึง เออ ไม่น่าเปิดเลย โอเค เรามีพื้นที่สักนิดนึง ให้มันแบบ ไม่ให้มันแออัด โอเค มา เรามา อันนี้กันต่อ เดี๋ยวเราจะมาขยายพื้นที่ห้องใต้ดินของเรา ดูเหมือนคืนแรกจะทำได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่า มันยังไม่มีอะไรนะครับ เอาเก็บหินไปก่อน เก็บถ่าน เก็บ พวกนี้ไปก่อน โอเค โอเคปะ แล้วเราก็ไปล่ากันต่อ เราขุดไปเรื่อยๆเลยดีกว่า เดี๋ยวผมคูณ2แล้วกัน โอเค แล้วมันจะได้เร็วๆ ไป โอ้โห ผมขุดหมด เอ้ย ผมขุดหมดห้องแล้วมันยังไม่เจอ เหล็กอีกอะ รวมต้องขุดลึกไปอีก เดี๋ยวคลิปแรกได้ไหมครับ ขอมีแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะคืนแรกมันยังทำอะไรยังไม่ได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวห้องนี้เป็นห้องใต้ดินแน่นอนครับ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวขึ้นไปทำบ้าน โอเคครับ สวัสดีครับ